เมื่อคืนฝนตกจ้า ปูก็เลยออกมาย่างเล่นนำทางนะคะ หลานจับปูได้ค่ะทุกคนก็เลยเอามาให้นะคะ เมนูปูนาแบบนี้หลายๆคนเอาไปเฮ็ดกับข้าวอิหยังกินเนาะจ้ามื้อนี้ปุ๋ยตั้งใจว่าปุ๋ยจะย่างปูแล้วก็เอามาตำป่นนะคะ เมนูป่นกับข้าวดูอีหลีจ้าช่วงนี้นะคะ แต่ว่ากินจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะ ถึงแม้ว่ามื้อวานสิป่นจิโปมไปแล้วนะคะ มื้อนี้ก็ป่นอีปูได้อีกค่ะ มีเด็กน้อยมานั่งเฝ้ากินก้ามกะปูค่ะทุกคนก้ามใดใหญ่ๆนะคะ กินเบิดซุก้ามเลยจ้า นึกถึงตั้งแต่สมัยที่เจ้าของเป็นเด็กน้อยค่ะทุกคนยามฝนแบบนี้นะคะ ไปหาย่างเก็บปูนาเนาะจ้าตัวใดก้ามใหญ่ๆนะคะ เก็บเอาแต่ก้ามมันเด้ค่ะ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยมันจะมีกระปูอีแหล่ค่ะทุกคนตัวใหญ่ค่ะอีหลีค่ะก้ามก็ใหญ่แฮงนำพอได้ก้ามปูมาแล้วก็สิมาจีในกองไฟเนาะค่ะอุ้ยทุกคนเนื้อก็คือแบบหวานแฮงอีหลีค่ะ ปุ๋ยละมักมักค่ะ สมัยนี้นะคะกระปูก้ามใหญ่ๆแบบนั้นก็เริ่มหายากแล้วค่ะ ปูนาถ้าเอามาปิ้งแบบนี้นะคะ จะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะบ่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ปิ้งปูสุกดีแล้วเนาะจ้ะก็สิเอามาแกะเอากระดองออก หลังจากนั้นก็สิเอามาตำป่นแบบนี้เลยตำให้แหลกละเอียดเลยเด้อค่ะพริกกับหัวหอมนะคะปุ๋ยก็เอาไปคั่วให้เรียบร้อยเนาะจ้ะเอามาตำใส่กันนะคะตำให้แหลกละเอียดเลยคือกันค่ะมื้อนี้ก็สิตำแบบป่นแบบเป็นน้ำๆเด้อค่ะทุกคนปุ๋ยก็สิต้มน้ำปลาแดกไว้ต่างหากเนาะจ้ะหลังจากนั้นก็สิเริ่มปรุงรสจ้ะใส่ผงนัวลงไปนะคะเติมน้ำปลาแดกลงไปได้เลยค่ะสิใส่น้ำลงไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะใส่สากกระเบือโคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะเฮาก็สิเบิ่งว่าเฮาต้องการเติมน้ำอีกบ่นะคะ ถ้าอยากใส่น้ำอีกก็ใส่ได้เลยเนาะจ้าปุ๋ยมีความรู้สึกว่ามันแข็งโพดเนาะจ้ะก็เลยเติมน้ำลงไปอีกนะคะ เพราะว่ากินหลายคนนำแน่ล่ะค่ะเดี๋ยวสิบ่พอกินเนาะจ้าเวลาปุ๋ยเฮ็ดป่นปุ๋ยสิบ่ทันได้เติมน้ำปลาลงไปเด้อค่ะทุกคนเพราะว่าเฮาใส่น้ำต้มปลาแดกเนาะถ้าซิมเบิ่งรสชาติเขาก่อนนะคะว่ามันนัวหรือยังบีบบักนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็เพิ่มความหอมเนาะจ้ะก็สิเฮ็ดให้รสชาติของป่นของเฮากลมกล่อมขึ้นเลยนะคะชิมรสเบิ่งจ้าทุกคนปุ๋ยสิบ่ได้ใส่หอมเพิ่มแล้วเด้อจ้าเพราะว่าใส่หัวหอมลงไปแล้วนะคะบ้านปุ๋ยก็สิกินง่ายๆแบบนี้เลยนะคะให้พ่อใหญ่กี้ซิมเบิ่งเนาะจ้ะพ่อใหญ่กี้บอกว่ารสชาติแซ่บผ่านเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่นกินข้าวแล้วเนาะจ้ะทุกคนเพิ่นก็เลยกินบ่หลายนะคะเจ็ดปุ๋ยล่ะค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันนะคะ ลวกดอกแคค่ะทุกคนแล้วก็บักบวบต้มนะคะปุ๋ยก็ได้แบ่งไว้ให้พ่อแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเพราะว่าพ่อกับแม่บ่ทันกินนะคะ เมนูนี้แซ่บอีกแล้วค่ะทุกคนถ้าเป็นเมนูป่นกับลวกผักแบบนี้นะคะ ก็คือเจริญอาหารเลยค่ะ กินจั่งใดก็บ่เบื่อนะคะ บักบวบต้มยังร้อนๆอยู่จ้ะทุกคนลวกผักก็ได้เนาะค่ะใครตัวบ่ลวกปากนะคะ กับข้าวคาบนี้ก็บ่ได้เสียเงินซื้อจักบาทค่ะทุกคนกับปูก็หาจับเอานำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้า บักบวบผักดอกแคเฮานะคะก็เก็บจากต้นเลยค่ะมื้อนี้เอางัวออกผูกค่ะทุกคนเครื่องตัดหญ้ากับน้ำมันเบิดพอดีนะคะ ก็เลยได้ใส่มือเกี่ยวเอาเนาะค่ะมื้อนี้มาเกี่ยวหญ้ามีคนซอยนำค่ะทุกคนนั่นก็คือลูกกับหลานชายนะคะ พากันหุบหญ้าไปใส่รถซุกเนาะจ้าบ่ได้เกี่ยวหญ้าโดนแฮงแล้วนะคะ ทุกคนก็มีความรู้สึกว่ามันเมื่อยคือกันเด้นี่เนาะจ้าแต่ว่าก็คิดซะว่าเป็นการออกกำลังกายค่ะมื้อนี้มีความรู้สึกว่าเอ็นดูหลานชายแฮงนะคะ ทุกคนบ่ได้บอกเลยนะว่าให้มาหุบหญ้านะคะพอตั้งแต่ว่าน้าถือเกี่ยวลงมาในคันแท่นะคะนางก็ใส่ถุงมือใส่เสื้อแขนยาวเตรียมพร้อมคือกันเนาะจ้าเตรียมสิหุบหญ้าใส่รถให้นะคะโอ้ยน่าฮักอีหลีค่ะทุกคนก็เลยสัญญากับเพิ่นไว้ว่าสิซื้อกางเกงใหม่ให้เนาะจ้าเป็นเด็กดีต้องมีรางวัลเนาะค่ะเพราะน้องได้มีกำลังใจนะคะ ทุกคน คนนี้นะคะ เวลาที่เฮาเฮ็ดหยังนะคะเฮ็ดนำเบิดนะคะบ่ว่าสิกวาดเรือนเนาะจ้าเพิ่นก็ได้คันฟอยคือกันอันหนึ่งนะคะเฮ็ดไปนำกันเนาะจ้าพาเมียนเรือนก็เมียนนำนะคะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าความดื้อก็ที่หนึ่งคือกันนะคะ ทุกคนนี่ละจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปซื้อกางเกงให้เพิ่นนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นเสื้อกับกางเกงนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกางเกงสองโตประมาณนี้เนาะจ้ามีเฮลิคอปเตอร์ขับผ่านนำค่ะทุกคนตั้งห้าลำพุ่นนะคะ สงสัยแฮงว่าเขาไปไสกันมานะคะแล้วสิไปลงไสนะคะ นึกถึงสมัยที่เจ้าของเป็นเด็กน้อยค่ะ ทุกคนโอ้ยตื่นเต้นขนาดเลยนะคะ